พายุสุริยะ ในเหตุการณ์คาริงตัน รุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์โลก เมื่อวันที่ สอง กันยายน ปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเก้า หรือเมื่อ หนึ่งร้อยหกสิบสาม ปีก่อน ริชาร์ด คาริงตัน นักวิทยาศาสตร์ชาวอังกฤษ กำลังใช้กล้องโทรทัศน์สังเกตการจุดมืดบนดวงอาทิตย์ จากเมืองเรดฮิลล์ที่ชานกรุงลอนดอน โดยในเวลาราว สิบเอ็ดนาฬิกาสิบแปดนาทีเขาได้เห็นแสงสว่างขาวเจิดจ้าปะทุขึ้นบนผิวด้านนอกของดวงอาทิตย์เป็นเวลา ห้า นาที ก่อนที่ปรากฏการณ์ประหลาดหลายอย่างจะเกิดขึ้นตามมาบนโลก ในวันนั้นแสงเหนือและแสงใต้ส่องสว่างเรืองรองอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนในหลายภูมิภาคทั่วโลก แม้แต่ในดินแดนแถบเส้นศูนย์สูตรอย่างคิวบา จาเมกา และปานามา ที่ไม่เคยมีปรากฏการณ์ออโรรามาก่อน ทั้งยังทำให้ทวีปอเมริกาที่ยังเป็นเวลากลางคืนมืดมิดสว่างขึ้น เหมือนกับเป็นช่วงเช้าของวันที่อากาศมีเมฆมาก หนังสือพิมพ์ท้องถิ่นของรัฐมิสซูรีในสหรัฐ ถึงกับรายงานว่าผู้คนสามารถอ่านหนังสือได้ด้วยแสงธรรมชาติ ทั้งที่เป็นเวลาดึกสงัดราวหนึ่งนาฬิกาของวันใหม่ ส่วนคนงานเหมืองทองคำในเขตเทือกเขาร็อกกี้ถึงกับตื่นขึ้นมาชงกาแฟ และทำอาหารเช้ากินกัน เนื่องจากเข้าใจผิดคิดว่าดวงอาทิตย์ฉายแสงในเวลาเช้าตรู่แล้ว เหตุการณ์คาริงตันที่เกิดขึ้นในวันนั้น ถือเป็นการปะทุพลังงานจากดวงอาทิตย์ครั้งรุนแรงที่สุด เท่าที่เคยมีการบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์โลก โดยพายุสุริยะดังกล่าวมีความรุนแรงเข้าขั้นเป็นโซลาร์แฟลร์ หรือพลังทำลายล้างขั้นสูงสุดของดวงอาทิตย์เลยทีเดียว เหตุการณ์นี้ยังถือว่าเป็นโซลาร์แฟลร์ครั้งแรกของโลกที่มีผู้สังเกตการณ์ และบันทึกไว้ได้อีกด้วย อนุภาคมีประจุไฟฟ้าพลังงานสูงที่พัดกระหน่ำเข้าใส่โลกในเหตุการณ์คาริงตัน นอกจากจะทำให้เกิดแสงเหนือแสงใต้ ที่ทรงพลังรุนแรงเหมือนท้องฟ้าเป็นสีแดงเพลิงแล้ว ยังทำให้เกิดการรบกวนทางไฟฟ้าต่อระบบโทรเลขเป็นวงกว้างในยุโรปและอเมริกา ผู้คนมองเห็นประกายไฟพวยพุ่งพุ่งออกจากเสาและสายโทรเลข ตั้งแต่ที่กรุงปารีสไปจนถึงเมืองบอสตันในสหรัฐ หลายคนสัมผัสได้ว่าบรรยากาศรอบตัวเต็มไปด้วยกระแสไฟฟ้า และบางคนก็รู้สึกได้ว่าถูกไฟฟ้าช็อตเข้าจริงๆ สาเหตุที่ทำให้เกิดเหตุการณ์คาริงตันนั้น เนื่องมาจากปรากฏการณ์โซลาร์แฟลร์ที่ดวงอาทิตย์ปลดปล่อยพลาสมาร้อน และรังสีอันตรายออกมาอย่างฉับพลันรุนแรง หลังมีการสะสมพลังงานแม่เหล็กบริเวณจุดมืดจนถึงขีดสุด โดยงานวิจัยของดอกเตอร์ฮิวฮัสสันนักฟิสิกส์จากมหาวิทยาลัยกลาสโกของสหราชอาณาจักร ระบุว่าปรากฏการณ์โซลาร์แฟลร์มักจะมีการปลดปล่อยมวลโคโรนา จากบรรยากาศชั้นนอกของดวงอาทิตย์ด้วยความเร็วหลายพันกิโลเมตรต่อวินาทีด้วย ผลการศึกษาของดอกเตอร์ฮัสสันที่ตีพิมพ์เมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ประมาณการว่าพลังงานที่ดวงอาทิตย์ปลดปล่อยออกมา ในเหตุการณ์คาริงตัน สูงเทียบเท่ากับระเบิดนิวเคลียร์ขนาด หนึ่ง เมกะตันหรือ หนึ่งหมื่น ล้านลูก เหตุปะทุพลังงานรุนแรงฉับพลันนี้ ยังทำให้เกิดพายุแม่เหล็กโลกขึ้นอีกด้วย โดยสนามแม่เหล็กโลกที่ห่อหุ้มปกป้องโลกอยู่ถูกรบกวนจากลมสุริยะ หรืออนุภาคพลังงานสูงที่พัดออกมาจากดวงอาทิตย์นั่นเอง ทำให้อนุภาคพลังงานสูงดังกล่าวชนปะทะและทำปฏิกิริยากับโมเลกุลในชั้นบรรยากาศโลก จนเกิดปรากฏการณ์ออโรรารวมทั้งการรบกวนทางแม่เหล็กไฟฟ้าขึ้นบนพื้นโลก ในช่วงกลางศตวรรษที่ สิบเก้า ขณะเกิดเหตุการณ์คาริงตัน โลกยังคงไม่มีการใช้และพึ่งพาระบบพลังงานไฟฟ้า รวมทั้งอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์และระบบสื่อสารโทรคมนาคมอย่างมหาศาลเหมือนยุคปัจจุบันนี้ ทำให้น่าสงสัยว่าหากเหตุการณ์รุนแรงในระดับดังกล่าวหวนกลับมาเกิดขึ้นอีกครั้ง ทั่วโลกจะได้รับความเสียหายร้ายแรงมากน้อยเพียงใดกันแน่ แต่ถึงกระนั้นก็ตาม นักฟิสิกส์ดาราศาสตร์อย่างดอกเตอร์ฮัสสัน กลับแสดงความเห็นว่าเมื่อปี สองพันสาม โลกเคยผ่านปรากฏการณ์ที่รู้จักกันในชื่อว่า Halloween Solar Flare ซึ่งมีความรุนแรงใกล้เคียงกับเหตุการณ์คาริงตันมาแล้วถึงสองครั้ง แต่ความเสียหายก็เกิดขึ้นเพียงเล็กน้อยแค่ในวงจำกัด ดอกเตอร์ฮัสสันกล่าวทิ้งท้ายว่า ปัจจุบันนักวิทยาศาสตร์ยังไม่สามารถทำนายได้ว่า พายุสุริยะที่รุนแรงระดับเหตุการณ์คาริงตัน จะกลับมาเกิดขึ้นอีกครั้งเมื่อใดกันแน่ แม้จะมีผลการศึกษาที่คาดว่าการปะทุพลังงานระดับซูเปอร์แฟร์อาจเกิดขึ้นได้ในรอบทุก สามพัน ถึง หกพัน ปีตามวงจรของดาวฤกษ์แต่ยังมีอิทธิพลจากปัจจัยอื่นมากมายที่ทำให้ไม่อาจคาดเดาได้ จึงไม่ควรจะต้องกังวลว่ามันจะเป็นภัยต่อมนุษยชาติในระดับร้ายแรงขอบคุณที่รับชมจนจบคลิป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องเราด้วยนะคะ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกคน สวัสดีค่ะ